สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP เช่นเคยนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงนะครับผมเป็นโพสต์ที่ จี เอ็ม ได้โพสต์ทางเพจหลักของ Facebook นะครับผมว่าจะมีการแจกของรางวัลนะครับผมเรียกได้ว่าแจกหนักแจกเยอะมากๆนะครับผมจริงๆมันก็ไม่เยอะหรอกนะครับผมแต่ว่ามันเป็นของที่แรมากๆเลยนั่นเองนะครับผมว่าจะเป็นอะไรบ้างแล้วก็จะมีเงื่อนไขยังไงเดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาลองสุ่มเป็นตัวสกิน พี เก้าสิบ ใหม่ด้วยนะครับผมที่เราเคยรีวิวกันไปว่ามันจะเป็นตู้สุ่มสกินปืนถัดไปนะครับผมก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนั่นเองนะครับแล้วแล้วก็ในส่วนของอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมจะเป็นในส่วนของเสื้อนะครับผมเป็นเสื้อของแชมป์โลกนะท่านผู้ชมเป็นเสื้อเอ่อเสื้อบอลนะครับผมที่ทำลายเป็นเสื้อทีมของแชมป์โลกนั่นเองนะครับผมเป็น World เอ่อน่าจะเป็น World Cup ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดเนาะก็นั่นแหละนะครับผมเป็นการแข่งขันที่บราซิลนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปฟังรายละเอียดกันแบบอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมเนาะก็ในส่วนของเรื่องการแจกของฟรีนะครับผมเมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนเมื่อวานนะครับผมอ่าทางเพจหลักได้โพสต์มานะครับผมเกี่ยวกับเอ่ออะไรเนี่ยกลับมาตามคำเรียกร้องนะครับผมมีเพื่อนบอกเพื่อนมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องนะครับผมรับชม Free Fire Pro League Season สองนะครับผมมา Presented by ดี แท็ก นะครับผมรอบชิงชนะเลิศชิงรางวัล รวม ห้า ล้านบาทนะครับผมอันนี้คือของรางวัลสำหรับคนที่แข่งนะนะครับผมไม่ใช่เราเนาะนะครับแล้วก็ของรางวัลสำหรับคนดูนะครับผมจะเป็นยอดคนดูครบอะไรเนี่ยพร้อมกันครบแจกไอเทมยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมก็จะมีทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันนะครับผมมี สี่ ขั้นนะครับผมก็คือขั้นที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นคนดูพร้อมกันครบ หนึ่งแสน คนนะครับผมรับไปเลยตัวสุ่ม diamond และตัวสุ่มสกินปืนนะครับผมอย่างละหนึ่งใบมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบเพชรเป็นเงินสี่สิบบาทนั่นเองนะครับผมแล้วก็ขั้นที่สองครับผม หนึ่งแสนห้าหมื่น เอ่อคนดูครบนะครับผม หนึ่งแสนห้าหมื่น คนดูนะครับรับไปเลยท่าเต้นงุ่มง่านนะครับผมเป็นงุ่มง่ามนะครับเป็นมูลค่าสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมแล้วก็เป็นเงินหนึ่งร้อยสามสิบสามบาทนั่นเองนะครับผมแล้วก็เอ่ออะไรเนี่ยขั้นที่สามนะครับผม ขั้นที่สามนะครับผมคนดูพร้อมกันครบ สองแสน คนนะครับผมรับไปเลยชุดมิสเตอร์เดทถาวรนะครับผมเอ่อมูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับผมเป็นเงินสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทซึ่งไอเซตมิสเตอร์เดทนะครับผมคือมันเคยเอ่อยังไงอ่ะเคยเข้ามาในกิจกรรมนะครับผมไม่ได้เคยเอามาเอาเข้ามาขายเนาะเป็นกิจกรรมที่แบบสุ่มนะครับผมซึ่งเสียเพชรเยอะกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรแน่นอนนะครับผมก็คือแบบว่าคือคุ้มมากๆเลยนะครับผมทั้งหมดเอ่อ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรแต่ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยจากที่มันเคยเข้ามานะครับผมคือเสียไปเยอะมากๆนะครับผมถ้าใครแบบทันกิจกรรมนั้นเนี่ยจะรู้ดีนะครับผมว่ามันหมดเยอะกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ในส่วนขั้นที่สี่นะครับผมจะเป็นคนดูพร้อมกันครบ สองแสนห้าหมื่น คนดูนะครับผมเรียกได้ว่าแบบเยอะมากๆเลยนะครับผมรับไปเลยสกินปืน เอ็ม พี ไฟว์ นะครับผม Dead Eye มูลค่า สองพัน เพชรเป็นเงิน หกร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับผมแบบว่าถาวรเลยนั่นเองนะครับผมก็คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มาแปลงให้มันเป็นแบบมูลค่าขึ้นมานะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือต้องสุ่มเท่านั้นนะครับผมเนาะเอ่อก็คือมันมีให้สุ่มอยู่แล้วนะครับผมในส่วนของ เอ็ม พี ไฟว์ Dead Eye นั่นเองนะครับผมเนาะก็ต้องมาเอ่อรอดูกันนะครับผมว่าคนดูเนี่ยจะถึงยอดตามนี้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมก็คือตอนนี้เนี่ยกำลังมีดราม่ากันอยู่นะครับผมว่าคนที่มีแล้วเนี่ยเออคือเขาหมดเพชรเยอะกว่าเยอะกว่าการที่จะเอามาแจกฟรีนั่นเองนะครับผมแต่ถามผมว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงไหมผมบอกเลยว่ามันอาจจะน้อยนะครับผมเพราะว่าคนดู สองแสนห้าหมื่น มันก็เออมันก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผมมันต้องต้องมารอดูกันอีกทีนะครับผมว่าวันที่เอ่อวันอะไรอะวันที่เขาแข่งเนี่ยเขาจะคนดูครบหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเพราะว่าคือมันก็ถือว่ายากอยู่นะครับผมมันก็ถือว่ายากอยู่นั่นแหละก็ช่วยๆกันนะครับผมช่วยๆกันแชร์แล้วก็ช่วยๆกันเข้ามาดูนั่นเองนะครับผมเขาบอกว่าเป็นเอ่อระยะเวลากิจกรรมนะครับผมเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเวลาสิบอ่า สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาก็คือ สิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มนั่นเองนะครับแล้วก็มีหมายเหตุนะครับผมเขาบอกว่าเป็นผู้เล่นสามารถรับไอเทมดังกล่าวนะครับผมในกล่องจดหมายในเกมก่อนเวลาหนึ่งทุ่มนะครับผมของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เท่านั้นนะครับผมก็คืออ่าในช่วงเวลาที่มีการแข่งเท่านั้นนะครับผมก็คือถ้ามารับของรางวัลจากการแข่งขันจบลงไปแล้วเนี่ยจะรับไม่ได้นั่นเองนะครับผมก็ต้องมาเอ่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม ยี่สิบเจ็ด ต้องมาแบบนั่งแบบรอกันเลยนะครับผมแบบเปิดทิ้งไว้รอกันเลยนะครับผมเปิดร่วมกันเชียร์นะครับผมร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์นะครับผมเนาะแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปสุ่มนะครับผมเป็นในส่วนของเอ่อตัว skin นะครับผมเป็นเอ่อ skin พี เก้าสิบ ที่เข้ามาใหม่นะครับผมก่อนที่เราจะไปดูเสื้อของแชมป์นะครับผมของแชมเปี้ยนในปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยนะครับผมตอนนี้ผมมีเลขอยู่แค่ห้าเท่านั้นนะท่านผู้ชมต้องมารอดูกันว่ามันจะออกหรือเปล่านะฮะถ้าออกก็คือคลิปสั้นเลยนะครับผมถ้าออกก็คือแบบคลิปสั้นเลยนั่นเองนะครับผมนะมากล่องทองจัดไปครับผมอ้าว what ออกแล้วเหรอโอ้ไม่ใช่นะครับผมเป็นกราเนตนะโหเกือบไปนะฮะเกือบตกใจไปนะฮะเมื่อกี้นะโหเกือบไปเกือบไปมาครับผมกล่องทองอีกแล้วมาครับผมจังหวะนี้ต้องมาเลยครับจะเป็นปืนอะไรปืนทองมีหมดแล้วมั้งเนี่ยปืนทองมีหมดแล้วโอ้โหออกเป็นวันอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมคือแบบออกเป็นวันมันก็ไม่ต้องให้เป็นกล่องทองก็ได้ปะครับเนี่ยไม่ลุ้นเลยนะฮะ <laughs> มาจังหวะนี้ต้องต้องจัดถาวรแล้วต้องถาวรแล้วไม่ถาวรนะท่านผู้ชมเหมือนจะหมดเยอะเหมือนกันนะไอตัว พี เก้าสิบ ตัวนี้นะฮะเปิดไปเลยโอ้โหเป็น เอ เค นะครับผมนะมากล่องม่วงนะครับผมไม่ได้อยู่แล้วนะฮะเปิดไปกล่องม่วงอีกแล้วนะฮะโหจบแล้วจังหวะนี้หมดไปเยอะมากเลยท่านผู้ชมโหสงสัยต้องเติมเพชรเพิ่มมั้งเนี่ยเปิดไปแล้วครับผมไม่ได้นะฮะมาแล้วครับจังหวะนี้อือหือจัดไปครับผมอ้าวมีคนทักมาครับผม ไม่เป็นไรเราเราขอสุ่มก่อนสุ่มก่อนแป๊บนึง ขอสุ่มก่อนแป๊บนึง มาครับผมได้แล้วครับผมแมวโหหมดไปเยอะเหมือนกันนะครับผมเป็นเอ่อ รีเบลนะครับผม Academy นะครับผมที่คู่กับไอ้เจ้าตัวอะไรอะ คู่กับเซตอีโวนะครับผมก็ได้มาประมาณนี้เลยนะครับผมหมดไปแบบ ร้อยยี่สิบสี่ครั้งนะครับผมร้อยกว่าครั้งนะ <laughs> ก็ถือว่าหมดไปเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวผมมามาลองใส่คู่ให้ดูก่อนละกันนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูเป็นเอ่อในส่วนของชุดนักแข่งนะครับผมเนาะถ้าถามว่าเมื่อกี้ใครทักมานะครับผมเป็นร้านขายอะไหล่เซอร์นะครับผมนะ <laughs> อะไหล่เซอร์นะครับผมคือตอนนี้เนี่ยตัวท้ายนะครับผมตัวเปลือกท้ายมันเนี่ยของผมเนี่ยแตกนะครับผมก็เลยเอ่อก็เลยต้องหาเปลี่ยนนะครับผมหาเปลี่ยนเป็นของแท้แต่ว่า ของแท้แต่ว่าต้องมาทำสีใหม่นะครับผมก็เลยหายากนิดนึงนะฮะเน้นของแท้ครับผมเน้นของแท้นะคือตอนนี้กำลังเปลี่ยนนะครับผมจากเจ้าของเดิมที่เขาใช้ของไม่แท้อยู่เนี่ยมาเปลี่ยนใช้ของแท้มั่งนะครับผมก็แบบปั้นๆไปนะครับผมนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของตัว พี เก้าสิบ นะครับผมเป็น damage บวกสองระยะบวกหนึ่งแล้วก็ลบ magazine ออกไปหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยลบ magazine ก็ถือว่าไม่มีผลนะครับผมเพราะว่าปืน พี เก้าสิบ เนี่ยเป็นปืนที่กระสุนเยอะอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมเราวับไปดูเป็นในส่วนของ ตัวเสื้อนักแข่งกันบ้างนะครับผมว่ามันจะเป็นลักษณะประมาณไหนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาจำลองให้ดูนะครับผมว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับผมโอเคไปดูกันแล้วผมและนี่ก็จะเป็นลักษณะของเสื้อทีมแชมป์นะครับผมลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นเอ่อข้างหลังเนี่ยจะเป็นชื่อทีมนะครับผมชื่อทีมโคโคลินอะไรสักอย่างนะครับผมเนาะแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะมีเป็นขีดนะครับผมแล้วก็มีเป็นตราของทีมโคโคลินอะไรสักอย่างเนี่ยโคลินเทอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมเป็นทีมของบราซิลนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมต้องมารอลุ้นกันว่ามันจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยหรือเปล่านั่นเองนะครับผมโอเคครับผู้ชมก็จะประมาณนั้นเลยนะครับผมในส่วนของตัวเป็นเสื้อนะครับผมของเสื้อทีมแชมป์นะครับผมผมอ่านว่ามันมันเป็นอ่ามันเป็นภาษาน่าจะโปรตุเกสนะครับผมเป็นทีมของบราซิลนั่นเองนะครับผมเป็นทีมของเจ้าภาพนะครับผมที่ได้มีการจัดขึ้นนะครับผมเป็น Free Fire World เอ่อ World อะไรสักอย่างนะครับผมเป็น World Cup อะไรสักอย่างเนาะรายการผมจำชื่อรายการไม่ค่อยได้นะครับผมเป็นจัดที่เมืองริโอนะครับผมเป็นริโอเดจาเนโรที่ประเทศบราซิลนั่นเองนะครับผมเนาะก็นั่นแหละนะครับผมเป็นเสื้อของทีมแชมป์แล้วก็ทีมเจ้าบ้านด้วยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นเสื้อบอลนะครับผมที่ถ้าผมไม่รู้ว่าจะเข้าเซิร์ฟไทยหรือเปล่านะครับผมคือตอนเนี้ยมันมีเซิร์ฟเวอร์บราซิลนะครับผมคือเซิร์ฟเวอร์เจ้าภาพแล้วก็เซิร์ฟเวอร์อะไรอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งไม่จำไม่ได้ที่เอาเข้ามานะครับผมต้องมารอดูกันว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเอาเข้ามาหรือเปล่านะครับผมซึ่งเซิร์ฟบอลเอ่อพวกเสื้อบอลเนี่ยในเซิร์ฟนอกเนี่ยมันคือ rare มากๆนะครับผมซึ่งเซิร์ฟไทยก็เอาเข้ามาขายนะครับผมตัวละถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเอ่อตัวละเก้าสิบเก้าเพชรหรือเปล่าสักครู่นะครับผมนะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะเออเดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับผมในส่วนของพวกเสื้อบอลเนาะ สักครู่นะครับ อ่าเป็นตัวละเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมแต่คือในเอ่อในเซิร์ฟอื่นเนี่ยคือมัน rare มากๆเลยนะครับผมเนาะแล้วก็เป็นที่นิยมด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ทำพวกเอ่อไฮไลท์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นบาวันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอ่อ อาร์ ยู โอ เค นะครับผมไม่ว่าจะเป็น หลายๆคนนะครับผมที่ทำคลิปเกี่ยวกับไฮไลท์แล้วก็ชอบใช้เป็นตัวเสื้อบอลนะครับผมซึ่งก็ได้รับความนิยมอ่าเป็นกระแสมาจากคนที่เขาทำไฮไลท์แล้วก็เล่นนั่นแหละนะครับผมเนาะก็เป็นกระแสเสื้อบอลนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเสื้อที่เขาปรับมาให้ซ่อนเกาะแล้วนะครับผมก็ถือว่าดีมากๆเลยนั่นเองเนาะเป็นเสื้ออย่างเดียวนะครับผมซึ่งกางเกงเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครใส่หรอกนะครับเพราะว่ามันมีถุงเท้ามาด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมในส่วนคลิปนี้ก็หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มา เอ พี ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากดูเซอร์เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตแต่งให้มันแบบครบๆก่อนนะครับผมค่อยลงแบบคลิปเดียวปั้งเดียวจบเลยนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มา เอ พี ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผมจุกรู